เขมราใสสว่างวีระวงศ์
เอา
โอ้ยบุญเข่าคนล้านเพิ่นแม่เขมราช
อำ เภออะไรนะ
สว่างวีระวงศ์
อ๋ออำเภอสว่างวีระวงศ์
ใช่
มันก็อยู่ในอุบลคือกันนะครับเขมราชก็ได้
อันนั้นมันหย่อนไปทั้งอำนาจแล้ว
สั่งนะคะสั่งมากที่สุดเลย
สร้างหยังล่ะบัดนี้
สั่ง กรรมการอยู่หน้าทางเข้าเนี่ยเบ้าดูดู
เอาเพิ่นเอิ้นพี่เอิ้นน้องทำบุญทางบุญ
เออทำบุญกระสร้างสมอลำบนนอนเบิดมือ
เอาคือบนนอนสั่งตายยังอยู่
มันบ่มีหมองนอน
ไปท้องรถนั่นเด้
มีแต่ปลาหยากับปลาหนามหมามุยอยู่ทั้งหลังนี่นะ
หุ้ยเอาหาเลย ดากแม่ดาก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 
ไม่อย่าง หมดกัดหีผู้ใดอีก ขอบคุณค่ะ
ว่าไปทั่วเนาะ
จะอันใดก่อนแม่
โอ้ย
ขอบพระคุณพี่น้องไปได้นี่
ขอบคุณแบบไม่พัชรี
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยตายเลยแม่
แม่มึงไปเทบอกตากูมองมองแล้ว
เวอร์ มือไปหาหมอเด้อ
ไปหาหมอให้ยังละเพิ่น
ดากมีสองเพียง
เฮ้ยมันก็เสียน้ำกันนั่นแหละเว้ย
เว้ยดากกูว่ามันแผนที่ประเทศไทย
นะ
มาเบิงหมอลำเขากับมาเบิงผู้ดีผู้งามอดีละบักเบิงดากก็นี่แม่
ว่ามันจะคือดากกูว่าสิว่า
ป้าดพี่น้องเอ้ยข่อยบ่เคยเห็นบ่เคยพบบ่เคยพอ
เป็นอย่างพี่น้องมาหลายบ่
มาหลายแล้วเนาะ อุ้ยป่านว่างานฟรี
เออ
ผู้อยู่ทางนอกเขามาเด้อ
เป้าเขามาเด้อ
เป้าซื้อบัตรเขามาบ่อันคือเลขดอก อาจารย์ทอง จ้าขอบคุณเอา
บ้าจะเพิ่นยังไปเหี่ยวไหมน่ะแม่
นายนาย
นายหยังอีกบัดนี้
ตัวเอาน้ำมาให้หมอลำอาบ ให้เวลาถึง4 โมงเย็นผ่านมา
เออ
เอารถมาจอดมาบ่าย 3:30นี่ไหม รถแจน้ำมา
เออ
เออ
อาบบ่ละบัดนี้
บ่เอวสิไปขึ้นอาบยังผู้ขับรถมากข่อยเพราะอยากปาดคอมันถิ่มบน
เป็นหยังจังหวะสั่น
เดี๋ยวนี้ข่อยหนาวจนว่าขนหมอยขนลูกแรงหนีแล้ว
มามามายังมาพี่ไปจองนี่กันนั่นนี่
จอบเอาเงินนั่นแหละ
บ่มีดอกแต่กูยืนอยู่บอกโดนบอกดียังบ่มีจักบาทมาพี่
ไม่ใช่อันนี้มาให้ข่อยแหม่
วางไหน
เฮ้ยผู้ให้เป็นกระซังได้ใบร้อยมาสั่น
โอ้
เพิ่น
ว้ายว้าย
โอ้ยพระเอกของเรื่องนี่นะครับจะมาเตือนอย่างนี้ครับ
โอ้ยตก ผู้ใดเป็นอีหยังอีกล่ะ
เอาเพิ่นเอิ้นแต่พ่อเพิ่น
โอ้ย
แจกรางวัลไง
เพิ่นว่าปั่นสองคนนี่น่ะ
พี่ปีน
ไม่ยังบัดนี้
คือได้ยินข่าวว่าพี่ปีนเมาน้ำกระท่อมเมื่อนี่
บ่แม่นเมาแต่น้ำกับน้ำกระท่อม
พี่ปีน
เมาหัวน้ำเถียงหน้า
พี่ปีน
มึงว่าผู้ใดมึงว่าผู้ใดพี่ปินพี่ปิน
จำเมียบ่ได้เหรอ
มึงเป็นผู้ใด
เอาแก้วนามาเมียพี่จะได้กันละพี่
แม่มึงติบ่ได้เรียนเลี้ยงแก้วนามา เลี้ยงพระอภัยมานี่
เอา ฮะ
เป้าให้พี่เสียสมุทรหลงไหลนั่นน่ะ
พาไพ่มานี่
เออ
ปาดหนาวสักว่ากวนลิงตกน้ำ
กูก็ท่านเคยมาอยู่เด้
ไปเอาเงินเพิ่นมากินมาทาดน้ำพุ่นน่ะ
แม่มึงตีกูว่าได้ตายอยู่
เอาเงิน
เออ
ขอบคุณแฟนๆที่ยังหนาแน่นเป็นแฟนพี่ชาย บ่มีเวลา
จังไหนเราจังสิไปไทยได้เจ้าต้องไทยเล่าตอนนั้นน่ะก็เบิ่งตั้งแต่เรายืนซัดมาเลย
ไอ้หลาน้ำแน่
แน่เอาไว้หันสักก้อน
พี่ปีน
โอ้ย
โอ้
เข้าใจไหมเจ๊ว่าพี่ปินพี่ปินพระอภัยมานี่พระอภัยมานี่
ตัวเหรียญเป็นตัวใดล่ะ
เป็นนางเอกจ้ะ
เรื่องไหน
แก้วนามา
แก้วนามาเจ้าถ้าเบิ้งมือแรง
เอา
เฮ้ยเขาใจผิดอันนี้เนี่ย พระอภัยมณีบ่เบิ้งที่มีปีเป็นอาวุธให้บ่นั่น
ปีอย่างมาคือบางซ่าเถอะ
นี่แหละกูเมาอยู่นั่นก็ได้
เอาเป้าออก
เอาเป้า
เอา
โอ้มันก็เป่า
มโนรามาเท่านั้นสิโสปีกกับหาง ละจังมโนรานั้นสิเสริมบุญ อยู่เทิงฟ้า
มันอีหยังมาอีก เอาละ เอาเนี่ย เอาละ อีปอบเมื่อกวนแห้งๆสิเจิ้นกินมะนาว
แห้งแม่มึงหนังเดียวนี่ มึงก็จะว่านางเอกดิ
นางเอก นางเอกแม่มันอย่างกวนแม่วันเฉียว
ผมพ่อกูว่าเรื่องนี้กูไม่สนมกูว่า
มโนลามโนลา
มโนลา
เออ
ใช่ล่ะไปน้ำหาพระเอกดิ
น้ำหาพระผัว
พุ่นผัว
บัดนี้มโนลาล่ะสิลงเล่นน้ำสายหลวงอโนดา
ว้ายมโนล่ามีหอดไข่
มันลูกเนาะ
มโนล่าแม่ไข่
ใกล้สิใครไป
โอ้ยกูมันยังยากแต่เนาะบัดนี้ สายตาฟาดพ่อพี่สีทอนเจ้าอยู่ผู้เดียว สีทอน พี่ทอน
ไปอีปอบ
พี่ทอน ปาดมาอยู่ป่าอยู่ดงดงจนหนาคือลิงเนาะ พี่ทอน เป็นจังใดเนาะเจ้า มักกะเบาสุกละไป
ฮะ เป็นจะได้น้อยเจ้าบักกระเบาสุกแล้วไป สุกแล้วล่ะเอ้ยแต่ว่ากินบ่ได้แพงไว้ให้พ่อมึง โย่
กินเบิดละพ่อข่อยมาแต่เจ้าพากินละ พี่ทอน
มึงเป็นตัวไหน
พี่ทอนจำเมียบ่ได้อยู่
ผู้ใดอีกบ่สิเมียหลายแท้
มโนลาน่ะ มโนลาน่ะมโนลาน่ะ
มาเบิ่งซอยก่อยกัน
โอ้ยอีตาเขียว ทางปากเลย กูพาไผมานี่ว่ามันสนที่
พาไปมานี่เงี้ยวใส่สอง
วันฉี่ใส่มือมึงละตี
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย ไอ้ตัวมือเศร้าตัวซื่อ
อีปอบมึงมาผิดเลียงมึงจากบอก
มันเล่นเลี้ยงไหน
ขันพระไพ่มานี่เป่าปีขึ้นนางผีเสียสมุทรสีมาโลด
ๆนี่
เออ
บ่แม่นเลี้ยงเขาเล่น
เออ
คนละเลียงแล้วมึงกูสิเป้าให้เบิ้ง
เป่าขึ้น เป่าขึ้น
ขณะนี้พ่อใหญ่แหลมกำลังสูบซ่า
ในขณะทางนั้นอีปอบอีกระได นางผีเสียสมุทรได้ยินเสียงปีของพระไพมณีก็ได้เดินตามหาความรัก โหยหาความรัก นางผีเสียสมุทร โอ้ยอีควายเอ้ย
อยากต้มมาได้มันหนาว
มึงก็บอกกระสับกระเสงแน่สาม
มันหนาวเว้ย
หนาวกระตั้งว่าหนาวดอกกระสับกระเสงตัวนั้น
มาจับถึงไหนมันหนาว เดี๋ยวโอ้ยสับส